สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟที่สวยงามมากๆ และก็ลักษณะค่อนข้างที่จะเหมือนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ซึ่งสถานีรถไฟเชียงใหม่ก็คือปลายทางของเส้นทางรถไฟสายเหนือนะครับทุกคน และเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกันที่คลองแม่ข่านะครับ ไปเที่ยวไปชมเมืองกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลองแม่ข่ากันแล้ว คลองแม่ข่าในตอนกลางวันก็จะบรรยากาศดีแบบนี้ แต่จะคึกคักมากๆในช่วงตอนเย็นและช่วงตอนกลางคืนนะครับ เมืองเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่จะคึกคักกันช่วงบ่ายไปก็คือหลังจากเที่ยง ตอนเช้าๆก็ฟีลแบบนี้เลยนะครับ เมืองจะยังไม่ตื่น ซึ่งคลองแม่ข่านี้ก็ถือว่าเป็นคลองที่โบราณมากๆเลยนะครับของเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่นี่ก็เป็นเมืองโบราณนะครับ ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคลองแม่ข่าแห่งนี้ก็ถือว่ายังเป็นเส้นเลือดเส้นใหญ่ของเมืองเชียงใหม่อยู่นะครับ หรือว่าชาวชุมชนที่ติดอยู่ริมคลอง แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คลองก็ได้ทรุดโทรมลงไปมากเลยนะครับ แบบว่าเหลือเพียงแค่คูน้ำเล็กๆ และตอนหลังก็ได้รับการบูรณะและก็ซ่อมแซมบำรุงจนเห็นเป็นสภาพปัจจุบันนี้จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นการพัฒนาเมืองอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เมื่อก่อนนะครับณจุดตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าชุมชนเหมือนคล้ายๆคลองเตยเลยนะครับ แบบบ้านอยู่ติดกันเยอะๆ แล้วในคลองในแม่น้ำก็จะมีพวกเศษขยะหรือว่าเศษอะไรต่างๆ ที่ทิ้งมาจากบ้านของชาวบ้าน ซึ่งน้ำก็จะไม่ได้ใสขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใสขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็คือในปัจจุบันนี้คือดีขึ้นมากเลยนะครับ และด้วยบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ และก็สองริมคลอง มีการปลูกดอกไม้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากมาแบบชิลๆแบบผมก็มาตอนเช้าๆได้นะครับ อากาศดี แต่ถ้าอยากมาแบบว่าคึกคื้นแบบทุกร้านเปิดนะครับ เขาจะมีร้านของพ่อค้าแม่ค้าอยู่ทั้งสองด้านเลย ที่อยู่ทางด้านขวามือของเราตอนนี้ก็คือร้านนะครับ แต่ยังไม่เปิด ส่วนตรงนี้ก็ที่ของราชการนะครับ อันนี้ก็จะมีป้ายนะครับ มีป้ายบอกต่างๆ เกี่ยวกับคลองแม่ข่าทำแพงดินนะครับ อันนี้ก็สามารถสแกนได้ให้นักท่องเที่ยวสามารถศึกษาหาความรู้ ซึ่งบ้านก็อันนี้ก็ดูเป็นบ้านที่เก่าแก่นะครับ น่าจะบ้านตั้งแต่ดั้งเดิมเลย ตอนนี้พอเดินมาเรื่อยๆ ก็จะพบเจอกับสะพานนะครับ สะพานสีเหลืองที่อยู่ตรงหน้าของเรา เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนชอบมาถ่ายรูป และก็สามารถเดินข้ามไปมาระหว่างชุมชนได้นะครับ ระหว่างสองฝั่งริมคลอง และสามารถรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถจะข้ามได้ คนก็สามารถข้ามได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นจุดอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่คนชอบถ่ายรูปมาก แล้วอันนี้มีน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมวดำ นี่ อันนี้ก็เราจะขึ้นกันไปบนสะพานนะครับ บนสะพานมีที่นั่งด้วย ซึ่งก็ชันนิดหน่อยนะครับ แต่ดีที่เขามีที่กันลื่นมาให้ บนสะพานก็มีที่นั่งนะครับ นั่งชมวิว แต่บางทีก็อย่ามานั่งเยอะนะครับ เพราะว่ามีมอไซค์ขับผ่าน เพราะเหมือนว่าที่ตรงนี้ก็คือการพัฒนาเมืองอยู่ร่วมกับชุมชน เราไปดูป้ายกันครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับคลองแม่ข่า เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ คลองสวยน้ำใส คลองแม่ข่า ถ้าเพื่อนๆ คนไหนก็สามารถสแกนได้นะครับ ถ้าอยากรู้อะไร หรือว่าสามารถสต็อปคลิปแล้วก็อ่านกันได้ และพอมองไปทางข้างๆ ก็จะเจอกับสิ่งของออกกำลังกายนะครับ อุปกรณ์ออกกำลังกาย สามารถให้นักท่องเที่ยวออก และก็ชุมชนออกกำลังกายด้วยนะครับ และวันนี้ผมโดนัท ปิยณัฏฐ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ